ผักชีโรยซะหน่อยนะทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ทำเมนูแกงเผ็ดปลาดุก ใส่ใบกระเจี๊ยบ
Wow.
มีใครเคยกินบ้าง แกงเผ็ดปลาดุกใส่ใบกระเจี๊ยบนะเมนูนี้มันจะออกเปรี้ยวๆหน่อยนะทุกคนอร่อย ลองไปทำดู มันก็ซื้อปลาดุกมาแล้ว แล้วก็เราจะล้างด้วยน้ำร้อนก่อนนะทุกคนมันจะได้เมือกมันจะได้ออกดีนะ จะได้กินสะอาดสะอ้านนะถ้าล้างน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยเมือกออกมันไม่ดีนะทุกคน ล้างในน้ำร้อนอย่างเดียวเมือกจะออกดีมากๆเลยนะ ก็ซื้อปลาดุกมาถุงนึง35 บาทเมนูนี้นะ เมนูนี้ปลาดุก35 บาทกระเจี๊ยบ10 บาททุกคน45 บาท อ๋อล้างในน้ำร้อนเนี่ยสะอาดสะอ้านทุกคน
Wow.
เนี่ยเมือกมันจะออกดีๆมากๆเลยนะทุกคนในเมือกมันจะออกดีนะเนี่ย ใช้กระบวยเนี่ยคนไปคนมามันจะหลุดออกหมดเลยนะ แล้วก็เทออกนะทุกคน แล้วดันในน้ำเดี๋ยวเราจะล้างด้วยน้ำเปล่าอีกรอบนึงนะ นี่ทุกคนเมือกมันหลุดออกหมดเลยเห็นไหมเนี่ย เมือกมันนะเนี่ย น้ำสกปรกเนี่ยมันจะเกาะอยู่ตรงผิวนานะปลาดุกเนี่ยมันไม่เหมือนปลาช่อนนะทุกคน นี่เมือกหลุดออกหมดแล้วทุกคนเนี่ย จะกินสะอาดสะอ้านเนี่ยเมือกหลุดออกหมดเลย แล้วก็เทออกอีกรอบนะนี่เราก็เทใส่ตะแกรงสะเด็ดน้ำแล้วทุกคน นี่ใบกระเจี๊ยบ จานละ10 บาท ไม่สวยเลยนะทุกคนนี่ แค่นี้พอ อันนี้ล้างแล้วนะทุกคนใบกระเจี๊ยบล้างเรียบร้อย ร้อยดีเราไปเริ่มผัดปลาดุกกันทุกคน เห็นไหมทุกคนเมือกมันจะออกดีมากๆเลยนะเวลาทำเมนูปลาดุกเนี่ยเอาน้ำร้อนล้างก่อนรอบนึงแล้วก็เอาน้ำเปล่าล้างอีกรอบนึง มันจะหลุดออกหมดเลยมันจะกินได้กินสะอาดสะอ้านนะทุกคนตอนนี้ก็เราไปผัดพริกแกงให้หอมก่อนแล้วก็เอาปลาดุกใส่นะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะทุกคน ใส่พริกแกงให้หอมก่อนนะครับ พริกแกงหอมมาปลาดุกใส่เลยนะทุกคน ลงไปแล้วก็กระเจี๊ยบก็ใส่ไปเลยนะ เข้ากันแล้วใส่น้ำเปล่าลงไปหน่อยนะทุกคน ใส่ด้วยเครื่องปรุงนะทุกคน น้ำปลา 1 กระบวยนะ ผงปรุงรสนี่ก็แล้วแต่ชอบ ใส่แค่นี้พอ ใส่เยอะอร่อยเยอะ ผงปรุงรสนี่ก็ได้ รสดีครึ่งช้อนโต๊ะนะทุกคน เกลือป่น 1 ช้อนชานะ หยอดด้วยน้ำตาลนิดนึงนะทุกคน คนให้เข้ากันนะ ใส่ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ใส่หน่อยนะทุกคน ดับกลิ่นคาวนะเนี่ย ทุกคน กลิ่นหอมมากๆ เลยนะ พอน้ำแห้งประมาณนี้พอนะทุกคน อันนั้นขลุกขลิกเด้อ ผักชีโรยสักหน่อยนะทุกคน เป็นที่เรียบร้อย ปิดไฟ ใส่จานเลยนะครับทุกคน ว้าว เมนูวันนี้ นี่คือเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคน แกงปลาดุกใส่ใบกระเจี๊ยบนะ น่ากินมากๆ เลยนะทุกคน นี่ลองกันไปทำดูนะครับ เมนูนี้ใช้งบ 45 บาทนะทุกคน ปลาดุก 35 แล้วก็ใบกระเจี๊ยบ 10 บาท นี่ โอเคนะทุกคน คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะทุกคน ก่อนจะลาจากกันก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับทุกคน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ดูน่ากินมากๆ เลยทุกคน